สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันเนาะว่า เราจะเจอกับพลังงานแบบใดนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเจอพลังงานดีๆ ขอให้รับไว้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ยาย ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่กดเป็นกำลังใจให้ พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ พลังงานแห่งโชคชะตานะคะ ที่เราจะต้องได้พบได้เจอนะคะ พลังงานแห่งความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ที่คุณจะต้องได้พบได้เจอ คนสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้รับพลังงานดีๆนี้ไปจักรวาลได้ส่งมอบพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะ เรามาดูภาพรวมนะคะ ในต่อเมื่อพลังงานดีๆอย่างนี้ แล้วเราจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ยายขออวยพรให้ทุกคนประสบแต่โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เรามาดูพลังงานส่วนรวมกันนะคะว่าเราจะพบจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง ดูเป็นแนวทางนะคะ ก่อนเราจะตัดสินใจทำอะไรก็ขอให้คิดให้ละเอียดและรอบคอบเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง นี่ขอขอให้เป็นแนวทางนะคะ นะคะ เมื่อเมื่อคุณเมื่อคุณคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ก็บางส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่คิดมากนะคะ คิดเรื่อยเปื่อยสระตะนะคะ คิดเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียตลอดนะคะ เป็นคนที่มีความคิดที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการที่เจริญเติบโตในด้านการงาน ในหน้าที่การงานนะคะ คุณไม่ว่าสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ สิ่งมหัศจรรย์ย่อมเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนรอบคอบ เป็นคนเก่ง เป็นคนอ่านคนออกนะคะ เป็นคนที่ไม่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เป็นคนที่อดทนนะคะ เป็น เป็น เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ที่ ที่ได้ ที่ได้บอกมานะคะ ที่ไพ่ได้บอกให้คุณนะคะ พลังงานของการควบคุมนะคะ พลังงานที่จะติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่คุณสามารถผ่านไปได้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นพลังงานของการที่ฉลาดที่จะติดต่อสื่อสารนะคะ คุณเป็นคนไม่ ไม่ไม่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะ นี่เป็นการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะ ถึงแม้มันจะหนักจะเหนื่อยยังไง คุณก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะ อนาคตของคุณดูเหมือนจะว่า จะ ทำ มันจะมีความเป็นอิสระเสรีสำหรับคุณนะคะ นี่คืออนาคตของคุณนะคะ อนาคตคุณเป็น ต่อไปเนี้ย คุณจะรู้สึกเบาตัว แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างอิสระ นะคะ หลายๆด้านในแต่เมื่อคุณทำหน้าที่เสร็จแล้ว คุณก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นแบบคล้ายๆสมองปลอดโปร่ง คิดอ่านทำอะไรก็จะ ก็จะเบาสบายนะคะ แต่อยู่ในความระแวดระวังนะคะ นี่คือการที่คุณจะต้อง จะต้องคิด ระวังให้รอบคอบนะคะ บางทีอาจจะมีคนที่คิด มุ่งทำร้ายหรือคนที่คิดไม่ดีกับคุณก็มีนะคะ เราขอให้ save save ตัวเองนะคะ จะทำอะไรก็ ให้ระวังนิดนึง แล้วคุณ จะผ่านไปนะคะ การต่อสู้ของคุณนะคะ คุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ไงคะ การต่อสู้ ก็จะเข้มข้นแล้วก็ สามารถผ่านไป ได้ด้วยดี เพราะว่าคุณเป็นคน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ คุณยังต้องดำเนินต่อนิดนึง ยังต้องดำเนินต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อ เพื่อจุดเริ่มต้นที่ดีของต่อไป ยังมี ยังมี ยังมีสิ่ง ที่คุณต้องทำอีก นี่ นี่ นี่คือดวงชะตาของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ การติดต่อสื่อสารเจรจา จะต้องมีต่อไปนะคะ เรามาดูบทสรุปเนาะ บทสรุปก็ยังเป็นอัศวินถือ ถือไม้นะคะ คุณยังจะต้องดำเนินต่อไปอีกนิดนึง เพื่อให้ถึงจุดหมายที่คุณตั้งไว้นะคะ อดทนอีกนิดนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ เป็นพลังงานที่ แค่ระวังแค่นั้นเองว่า จะทำอะไรก็แค่ระวังตัวนิดนึง แค่นั้นนะคะ แต่ความเฉลียวฉลาดของคุณจะพาคุณไปถึง ความฉลาดของคุณเองนะคะ ความ เป็นคนที่ คิดมากคิดเยอะก็จริงแต่คุณน่ะ สามารถคิดได้รอบคอบ ที่พาตัวเองไปได้ ถึงความสำเร็จนี้นะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆไปนะคะ พลังงานไม่มีอะไรที่ยากเลย เพียงแต่เป็นพลังงานของคนที่มีความมานะอดทน นะคะ เฉลียวฉลาด สอง สองใบนี้ขึ้นมาคือยืนยันเลยว่าคุณเป็นคนฉลาดทันคนมาก แล้วก็สามารถเอาชนะ ต่ออุปสรรคได้ นี่คือเครื่องยืนยันของคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี โชคดีรับ พลังงานดีๆนี้ไปนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ พบเจอแต่พลังงานดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอให้โชคดี โชคดีค่ะ ขอบคุณทั้งการกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยายค่ะ สวัสดีค่ะ